โอเค สวัสดีครับคุณครับ พี่สุเดงนะครับนะ วันนี้ครับพี่จะมาเก็งตัวของข้อสอบนะครับ TPAT สาม ใน part แรกของเรานะครับ คือ part ตัวของความถนัดด้านตัวเลข เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้อสอบของเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับอ้าวดูกันครับคุณครับ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าอะไรลูก จากลำดับต่อไปนี้จริงปะที่เขาให้เรามานะครับ ก็มี สอง สาม สี่ หก หก เก้า แปด สิบสอง ไม่ลูก แล้วก็อะไรเอ่ยเนาะคำถามนะครับชัดเจนไม่ลูกก็ถามว่าตัวอะไรเอ่ยเนี่ยเออมันตรงกับข้อไหนนั่นเองจริงไหมครับดูก็ดูก่อนลูกว่าตอนนี้ครับลำดับของเราเวลาดูนะไปดูก่อนเลยครับว่าตอนเนี้ยมันแยกกันได้ไหมหรือมันคือลำดับเดียว เช่นกรณีนี้ครับพี่จะไปดูก่อนว่าเออวันหนูถ้าเกิดหนูสังเกตนะลูกมันอยู่ดีก็เพิ่มไหมเนาะและอยู่ดีก็เป็นไงค่าเท่ากันจริงปะและอยู่ดีก็เป็นไงมีค่าลดลงสิไหมลูกโดยทั่วไปครับถ้าเกิดว่ามันเป็นลำดับเดียวกันนะครับถ้ามันเพิ่มก็ต้องเพิ่มตลอดถ้ามันลดก็ต้องลดตลอดหรือจะเป็นคงตัวก็เป็นคงตัวต่อไปจริงปะถ้าอยู่ดีๆนะครับมันมีทั้งเพิ่มมีทั้งลดลงหนูจำไว้เลยนะครับนะแล้วมันเนี่ยเกิดจากการเอาลำดับมากกว่าหนึ่งตัวเนี่ยมาผสมกันแน่เลย เช่นกรณีนี้ครับพี่ก็เล็งว่าอ่าได้ได้ดูนะฮะพี่เล็งนะครับถ้าเราสองลูกตัวเนี้ยกับสี่นะฮะกับหกกับแปดเนี่ยหนูจัดเป็นลำดับเดียวกันไอตัวอะไรเอ่ยตัวนี้เนี่ยก็อยู่ได้จริงปะ หรือนะครับถ้าเกิดหนูดูอีกตัวลูกสาม หก เก้า สิบสองเนี่ยมันก็พอจะมองเป็นลำดับเดียวกันได้ใช่ไหมนะครับเวลาหนูทำแบบนี้ครับหนึ่งสองลำดับเรียบร้อยแล้วหนูไม่จำเป็นนะลูกที่จะต้องไปดูไอตัวลำดับที่เราไม่ได้สนใจ สีเขียวตัวนี้เราไม่ได้อยากได้จริงปะใช่ไหมครับที่ตัวที่เราอยากได้เนี่ยอยู่ในสีฟ้าเนาะดังนั้นเราดูแค่สีฟ้าพอได้ไหมครับถ้าเกิดพี่ดูแค่สีฟ้าลูกหนูเห็นอะไรครับจากสองไปสี่เกิดอะไรขึ้นบวกสองจริงไหม เนาะเอาบวกสองนะฮะจากสี่ไปหกเกิดอะไรขึ้นก็บวกอีกสองไหมลูกได้ไหมครับใช่ไหมใช่ไหมจากหกไปแปดก็เกิดอะไรขึ้นลูกบวกอีกสองจริงไหมเนาะงั้นตอนนี้พอตอบไปได้หรือยังครับว่าตอนนี้จากแปดเป็นตัวที่เราอยากได้ตัวนี้ครับมันก็ต้องบวกอะไรด้วยก็ต้องบวกสองจริงไหมลูกงั้นตอนนี้ครับแปดบวกสองหนูตอบข้อไหนดีครับแปดบวกสอง แปดบวกสองพี่ตอบเลยฮะตอบสิบตอบข้อที่สองจบเรียบร้อยสักข้อนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ